สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปนะครับผม อ่าวันนี้ก็มีเหรียญ เกจิสายอีสานมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็นทางสายจังหวัดขอนแก่นบ้านเรานะครับผมอ่าวันนี้ ถ้าพูดถึงเหรียญหลวงปู่ผางเนี่ยทุกคนก็จะ โอ้ขึ้นชื่อมากในเรื่องของการจำนวนการสร้างที่มีเยอะหลายพิมพ์หลายรุ่นมากนะครับ แต่มีอยู่รุ่นหนึ่งที่ ที่ผมชอบนะครับ แล้วก็แยกง่าย อาจจะเพราะแยกง่ายด้วยนะครับ แล้วก็มีตำหนิชัดเจนในการ เล่นหา แล้วก็ประสบการณ์สูงนะครับ วันนี้ก็เลยได้มาพอดีนะครับ ก็เลยหยิบมา ทำคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก็คือเหรียญหลวงปู่ผาง นะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ จังหวัดขอนแก่น คือเหรียญนี้แหละนะครับ ที่ผมถืออยู่ตอนนี้นะครับ เป็นเหรียญเข็มงอ เขาเรียกว่าเหรียญเข็มงอนะครับเหรียญเข็มงอนะครับ นะครับ อ่าเหรียญเข็มงอนะครับ เข็มงอ ห้าแตกว่าอย่างนั้นนะครับ ก็คือแตกแตกเยอะจัดนะครับ แตกเยอะจัดจนนับว่าห้าแตกนะครับ อ่ามาดูยังไงนะครับ ดูยังไงเหรียญนี้สร้างปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ เรียกกันว่ารุ่นสร้างศาลาการเปรียญนะครับอ่าก็จะเป็นที่ระลึกสร้างศาลาการเปรียญนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ระบุปีไว้ชัดเจนนะครับ ข้างหลังเป็นกรดแล้วก็บาทแล้วก็เป็นกาน้ำ นะครับ เป็นกาน้ำด้านหน้า เป็นรูปหลวงปู่นะครับ หลวงปู่ผางนะครับ วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ จังหวัดขอนแก่น นะครับ เหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์นะครับ มีประสบการณ์นะครับ มีประสบการณ์ก็คือ มีคนห้อยเหรียญนะครับ แล้วก็ไปฉีดยา ปรากฏว่าเข็มแทงไม่เข้า แทงหลายเข็มนะครับ แทงจนเข็มงอ ก็เลยเรียกว่าเข็มงอ นะครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็มีประสบการณ์เรื่องอ่าแคล้วคลาดมหาอุดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ของพี่ๆสายตำรวจก็อันนั้นก็เป็นเรื่อง อ่าเล่าต่อกันมานะครับ ส่วนเหรียญก็ได้รับความนิยมนะครับ ก็อยู่ที่หลักพันนิดๆนะครับ มาดูเหรียญกันดีกว่านะครับดูยังไงนะครับ เหรียญรุ่นนี้ค่อนข้างจะสำหรับสำหรับผมอะผมชอบเพราะว่าหนึ่งรูปหน้าเป็นเอกลักษณ์นะครับหน้าหลวงปู่จะดุดุหน่อยนะครับ ดุดุหน่อยอ่าดูดุหน่อยนะครับ แล้วก็รูปหน้าเหรียญนะครับ เวลาดูเหรียญดูเหรียญให้ ให้ตึงก่อนนะครับ ให้ผิวตึงนะครับอ่าก็จะเขียนหลวงพ่อผางนะครับ จิตตคุตโตนะครับวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ ก็จะเขียนแบบนี้เป็นรูปนั่งสมาธิเต็มองค์นะครับ รูปหน้าเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ ลงกล้องให้ดูนะครับ ดูรูปหน้านะครับ นะครับ รูปหน้านะครับ อันนี้เหรียญสภาพสภาพใช้นะครับ อ่านะครับไหลนะครับ ถ้าลงกล้องอ่ะดูดูมันมากนะครับ เหรียญเหรียญแท้นะครับ นะครับอ่านะครับดูกล้องนะครับ ลงกล้องให้ดูนะครับ หลวงพ่อนะครับไม้เอกนะครับ ดูตัว อ่า อักษรนะครับ ก็จะมีขีดเกินอยู่นะครับ เพราะว่าแกะบล็อกสมัยก่อนนะครับ นะครับ นี่คือลักษณะนะครับ อืมนะครับให้เหรียญเรียบตึงนะครับดูลักษณะผิวนะผมจะให้ดูผิวนะครับ นะครับผิวนะครับผิวเหรียญนะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับผิวก็จะเป็นอันนี้เป็นทองแดงรมดำนะครับแต่รมดำก็หลุดไปแล้วแหละนะครับความเป็นธรรมชาติของเหรียญนะครับดูผิว นะครับก็จะมีขีดนะครับอย่างเงี้ยก็จะมีขีด มีขีดมีเส้นเสี้ยนอยู่นะครับนะครับ นะครับอ่านะครับแบบนี้นะครับก็มีขีดอยู่นะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับอ่านะครับด้านหน้าเห็นไหมครับขีด ก็ดูความเป็นธรรมชาตินะครับดูความเป็นธรรมชาติดู ผิวดูความเก่านะครับปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับอ่าถ้ารมดำยังเดิมอยู่ก็ก็เป็นไปได้นะครับเหรียญไม่ไม่ใช้สภาพเก็บดี อันนี้ผมพลิกมาดูด้านหลังนะครับพลิกมาดูด้านหลัง อ่าด้านหลังก็จะเป็นรูปกรดนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับที่ระลึกสร้างศาลาการเปรียญนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ครับ สร้างศาลาการเปรียญเห็นไหมครับอ่า คือวิธีดูอ่ะดูได้หลายหลายตำหนินะครับหลายตำหนิเพียงแต่ว่าถ้าเราเคยเห็นของจริงเราก็จะมีจุดดูเป็นของเราเอง นะครับแต่ผมจะชอบดูตัวอักษรนะครับ ปลายแหลมแหลมพวกนี้ถ้ามันถอดพิมพ์มันจะไม่แหลมนะครับมันถอดพิมพ์มามันจะไม่แหลมนะครับนี่ครับแล้วก็จะมีเส้นแตก เส้นขีดนะครับนะครับ สร้างนะครับศาลานี่ครับปลายสอศาลานะครับงองูพาดจากรอเรือมางองูนะครับ เห็นเลยนะครับไม่ลงกล้องก็เห็นนะครับ นะครับปลายคมปิดนะครับนะครับผมจะชอบดูแบบนี้นะครับ อ่านะครับมาดู นะครับดูบาทนะครับดูบาท นะครับ บาทเห็นไหมครับอ่ากาน้ำนะครับเลื่อนขึ้นมาด้านบนนะครับดูกรดซิเห็นไหมครับ อ่านะครับดูกรด นะครับ ตัวอักขระอันนี้ก็ผิวเปิดนะครับผิวเปิด ผิวเปิดนิดไม่นิดนะครับเยอะนะครับแต่ก็คมนะครับคมนี่ได้มาอาศัยความเป็นธรรมชาตินะครับได้มา ศาลาการเปรียญนะครับอ่านะครับ อยู่นะครับนะครับดอกจันดอกพิกุลนะครับเราจะจะเรียกนะครับปลายแหลมแหลม ขีดนะครับฝั่งนี้ด้วยนะครับให้ดูฝั่งเห็นไหมครับปลายแหลมแหลมอย่างเงี้ยนะครับเออ ให้ดูนะครับดูความเป็นธรรมชาติ นะครับ อ่ากล้องนะครับ อันนี้เหรียญ เลี่ยมแกะออกนะครับ ห่วงนะครับอ่าห่วงนะครับห่วงก็แทงห่วงอันนี้เหรียญห้อยมานะครับหน้าก็สึกนะครับเหรียญห้อยนะครับ ห่วงไม่ซ้อนนะครับดูตัวตัดเหรียญค่อนข้างหนานะครับ เหรียญค่อนข้างหนานะครับผมจะหมุนดูตัวตัดนะครับ ลักษณะการตัดของเหรียญนะครับนะครับ ฝั่งนี้บ้างนะครับอ่า นะครับก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งของเกจิ สายอีสานบ้านเรานะครับแล้วก็ ก็เล่นกันทุกภาคนั่นแหละนะครับแต่ว่าท่านก็เป็นเกจิ ที่ได้รับความนิยมนะครับโดยทางสายอีสานจังหวัดขอนแก่นก็ได้รับความนิยมแล้วก็มีการเล่นหา นะครับเล่นกันหลายบล็อกหลายรุ่นนะครับอันนี้ก็คือหนึ่งในบล็อกที่เล่นหาแต่ราคายังไม่แพงดังนั้นถ้าเจอก็ลองพิจารณาหยิบมาดูนะครับเผื่อเจอสวยๆก็น่าเก็บน่าใช้เพราะว่าเป็นเหรียญประสบการณ์ นะครับเป็นเหรียญประสบการณ์นะครับก็เดี๋ยวยังไงจะหาเหรียญมาทำคลิปเพิ่มเติมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับก็ลองถ้าเจอก็ลองหยิบมาดูนะครับลักษณะเหรียญนะครับมีมิตินะครับ นะครับดูได้หลายแบบนะครับดูได้หลายแบบนะครับถ้ามีเหรียญจริงในมือลองหยิบมาดูนะครับ โอเคน่าจะพอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับ เหรียญหลวงปู่ผาง เข็มงอนะครับเข็มงอนะครับเข็มงอประสบการณ์เข็มงอเข็มฉีดยาแทงไม่เข้าครับแทงจนเข็มงอว่ากันว่าอย่างนั้นนะครับบล็อกห้าแตกนิยม นะครับปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับเจอที่ไหนหยิบขึ้นมาดู นะครับเผื่อจะได้ของดีไว้ใช้ไว้ติดตัวกันไว้ เก็บอนาคตก็ราคาก็น่าจะเพิ่มขึ้นไปเดี๋ยวคลิปถัดไปมาดูเหรียญ อีกหนึ่งเหรียญปีลึกนะครับปีหนึ่งหกนะครับหลวงพ่อองค์ดำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเกจิปลุกเสก พิธีใหญ่เลยแหละนะครับอ่านะครับเดี๋ยวนำเสนอต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามายังไม่ได้กดติดตามกันนะครับผมขอบพระคุณครับ